พวกเราเนี่ยจากสำนักวิชานะครับ เทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารนะครับ
เก๊กหล่อก็ได้
<laughs>
<laughs> อาจารย์บอก
ไปขึ้นเขากันนะครับ เพื่อไปตามหาหม้อข้าวหม้อแกงลิงกันนะครับ
อันนี้ลูกค้ามาเยอะมาก
นี่คือเสบียงครับผม
น่าจะเป็นการไปปิกนิกมากกว่านะฮะ ไม่ใช่ไปการไปหา
<laughs>
ไม่ต้องรีบก็ได้
น้องเกดเดี๋ยวเรามีใครบ้างวันนี้มีใครบ้างเราไปกัน
มีคนสำคัญของเราเลยของเราเลยนะครับ ก็คืออาจารย์พจมานสุรอินทร์พงศ์ครับผม
หัวหน้าคณะทัวร์ของเรานะ
ครับผมแล้วก็อาจารย์เอียบอาจารย์อังนะครับ
ครับ
อาจารย์อังนะคะฝั่งนู้น
อาจารย์อังพร้อมมากนะครับมา
พี่แสนครับพี่แสนคนนี้เนี่ย
พี่เขาเป็นเจ้าหน้าที่ประจำอุทยานที่นี่นะครับ <laughs> คือพร้อมมาก โหพี่แสนปีไหนครับ
ปีสาม
ปีสามครับเจษฎาสิวพันธ์สำนักวิชาการเทคโนโลยีการเกษตรนะครับพืชศาสตร์นะครับ
คือใครอะฮะ
อ๋อเป็นชื่อเอ็มครับเป็นนักศึกษาพืชศาสตร์ชั้นปีที่สี่ครับ
ส่วนอีกคนนึง
สวัสดีครับผมนักกิจมากมายครับซาลีครับนักศึกษาชั้นปีที่สองครับผม
โอเคที่สองปีสองเมื่อสองปีที่แล้ว แล้วก็คนสุดท้าย
ฤทธิไกรมาศเมฆนะครับชื่อเล่นชื่อว่าเขตครับจากสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร ปีหนึ่งครับ
โอ้เฟชชี่เลย ส่วนคนถือกล้องนี้พี่ดีนะครับศิษย์เก่าอยากมาร่วมแจมด้วย <laughs> อันนี้เป็นผู้เก็บกักน้ำนะครับเป็นโอเอซิสของทริปนี้นะฮะเสื้อผ้าไม่สำคัญเท่าของกินนะฮะ
ใช่
เราสามารถใช้ชุดเดิมได้เข้าไปกี่วัน
ไปหนึ่งคืนกับสองวันครับ
มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ
เต็มที่ค่ะ
เต็มที่นะครับได้ฟิตร่างกายมาก่อนเดินเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูพรุ่งนี้ว่าเป็นยังไง
อาจารย์บอกว่าเนี่ยหนีหนีไก่มาเลยนะฮะหนีไก่มา
ใช่เราปล่อยให้ลูกไก่ดูแลตัวเองไปก่อนนะคะเพื่อเรามาหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ
บอกบอกประสบการณ์ของการเดินครั้งก่อนหน่อยฮะ
ก็แรกๆก็จะเหนื่อยหน่อยครับแต่พอท้ายๆมันก็จะเหนื่อยกว่าครับ
มันก็จะเหนื่อยกว่า อาจารย์เอียอาจารย์อังได้เริ่ม
เริ่มจัดการเสบียงไปแล้ว
จัดการเสบียง
กำจัดภาระค่ะ
คืออะไรครับมันหนักใช่ไหมครับก็เลยต้องรีบกินก่อน คือตอนนี้เราเดินมาได้อ๋อสองชั่วโมงแล้วนะครับ
ยังไม่ทันเดินนะ <laughs> เหนื่อยตั้งแต่ไม่ทันขึ้น
พร้อมแล้วนะครับ
พร้อม
อาจารย์อันนี้คืออะไรฮะ
ไม้ปีนเขาค่ะ
ไม้ปีนเขา
อุปกรณ์ช่วยค่ะ
อุปกรณ์ช่วยนะครับ
ห้าสิบสามแล้วค่ะ
โอ้ห้าสิบสามแล้วแต่ขึ้นเขาแบบเป็นว่าเล่นได้อยู่เลยนะอาจารย์
อะไรนะอะไรครูเริ่มจะหายไปเยอะ
ที่เราจะไปกันชื่อว่าอะไรอะครับผมข้างบน
เขาวังหีบค่ะ
บอกบอกเด็กๆได้นะอาจารย์ขู่เด็กๆไว้ก่อนเลยคนไม่เคยมา
ทางขึ้นอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่เมื่อขึ้นไปแล้วจะเห็นว่าสวรรค์มีจริง
แทบจะไม่อยากกลับลงมาใช่ไหม ลงไม่ไหว
คือธรรมชาติจะมีความสวยงามของเขาอยู่ค่ะแล้ววันนี้เราก็จะได้ไปเห็นว่าระหว่างทางของธรรมชาติจริงๆเป็นอย่างไรค่ะเราเคยเห็นแต่ป่าที่เป็นสวนปลูกใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะวันนี้เราไปดูกัน
พร้อมฮะพร้อมบวกฮะ
พร้อมบวก
น้ำขวดฟองยกน้ำเข้าไปค่ะ
แกเป็นเพื่อนคุณจำห้อง
พร้อมแล้วทุกคน ไปครับ เขตผู้มากับน้ำสี่ขวด <laughs> คุณตารู้สึกไงบ้างตอนนี้ เครื่องเริ่มติดแล้วนะ เหมือนตอนนี้ทุกคนออมแรงก็คือไม่มีใครพูดกับใครเลยนะ เราเริ่มเดินบ่ายสามสี่นาทีเดี๋ยวเราจะดูกันว่าไปถึงยอดกี่นาทีกี่ชั่วโมงเนี่ยสองชั่วโมงอีกวันหนึ่ง อาจารย์พจมานฟิตมากนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สามนะครับกำลังจะไล่บี้อันดับที่สองแซงแล้วนะฮะเอ็มไหวเป้าเอ็มบอกว่าไหวครับ เอ็ม ผู้เคยมาแล้วหนึ่งครั้ง
รอบนี้หนักกว่าเดิมฮะ
จุดพักจุดที่หนึ่งจุดนี้คือจุดพักจุดที่หนึ่งนะครับนี่พักครั้งที่แปดนะครับของจุดพักครั้งที่หนึ่งสายใจของเราเนี่ยไม่มีผ่อนแรงเลยนะครับพักเป็นจุดหยุดเป็นตำแหน่งนะครับ ลูกทีมคือทีมคือหยุดระหว่างทางตลอดอาจารย์นะถ้าไม่ถึงจุด mark คือไม่หยุด
หยุดไปแล้ว
สู้สู้สู้ ผ่านกล้องต้องยิ้มกัน
บอกแล้วเวลายิ้มอย่าดูปิดหลังอย่าไม่
ตาก็จะเหลือกนะคะตอนนี้
อาจารย์พจมาน ขึ้นต่อไปแล้วนะฮะ
แค่ที่เราหายไปแล้วค่ะห้านาทีนะคะ
อาจารย์เอีย ตอนนี้เป็นจุดพักจุดพัก
ตอนนี้ถึงจุดพักจุดที่สองเลยนะครับผมความลำบากนะครับเพิ่งจะเริ่มนะฮะ
หัวเราะแบบนี้คือหัวเราะคือชอบใจใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับ เดินไปสามสิบนาทีได้แล้วนะครับไปนะเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อนะครับผม ไปข้าวหม้อแกงลิงรอเราอยู่ครับ
ไปเลย น้องเขตครับทำไมถึงเลือกมาเรียนที่นี่อะฮะ
ที่เลือกเรียนเกษตรนะครับเพราะว่าที่บ้านนะครับเดิมทีเนี่ยมีการทำ เกษตรอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ชอบนะครับในส่วนของเกษตรนะครับ ชอบเรื่องต้นไม้นะครับพืชพันธุ์ต่างๆอย่างนี้ครับ ตอนเรียนอยู่มัธยมเนี่ย อาจารย์นะครับก็ได้ พาไปแข่งเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยเยอะ ก็ทำให้ผมเนี่ยนะครับชอบสู่จุดจุดจุดนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยเดิมทีเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับ แต่ ผู้คนในชุมชนนะครับ ส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของอาชีพเกษตรเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่า จบไปเนี่ย นำเทคโนโลยีเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับชุมชนนะครับ เพื่อให้มี ความ
ผลผลิตที่มากขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ลดต้นทุนแต่เพิ่ม รายได้
เพิ่มรายได้ให้กับ
เพิ่มผลผลิต สุดยอด
อาจารย์มาถึงนานหรือยังครับผม
เขตยังคิดว่าอาจารย์
ใช่ยัง
อยู่ข้างหลัง
ด้านหลังอยู่เลยฮะ
มีคนหล่ออยู่หนึ่งคนครับ
ไหนคะ ไหน
อันนี้ไม่ได้ผมไม่เจอ
คือจุดนี้เหรอ
ไม่ใช่ฮะ พอดีเปิดแล้วเจอเห็นรูปตัวเอง
ก็เลยอยาก
อาจารย์บอกว่ามีรูปเราอยู่
อ๋อ ก็ ก็เลยอยากโชว์
คือคือมีพลังเดินต่อค่ะ
อืม
ในตอนนี้นะคะเรากำลังเดินอยู่ที่ประมาณ คิดว่าตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสักหนึ่งกิโลจาก
หนึ่งกิโลจากข้างล่างนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังเป็นป่าอยู่นะคะเมื่อกี้เราเพิ่งพ้นสวนยางชาวบ้านขึ้นมา แต่อีกสักประมาณสามกิโล กว่าๆนะคะเราก็จะเจอ บนยอดเขาซึ่งจะเป็นสภาพที่เป็นทุ่งหญ้าขึ้นมา เวลาที่มีต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยปกติเราจะเห็นว่ามันจะมีต้นเสม็ดแดงเสม็ดขาวอยู่แต่ของหม้อข้าวหม้อแกงลิงชนิดนี้เนี่ย เขาจะขึ้นบนป่าที่ ค่อนข้างจะเป็นทุ่งหญ้าโล่งไปเลยนะคะแล้วก็ดินข้างล่างเนี่ยค่อนข้างจะเป็นหิน นะคะซึ่งเป็นเป็นเป็นที่แตกต่างไปจากหม้อข้าวหม้อแกงลิงชนิดอื่นที่เราเจอมา ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันอีกประมาณสักสองชั่วโมงนะคะเจอกันค่ะ
ถ้าหวายต้นเล็กๆนะครับจะเรียกว่าหวายแต่ถ้าหวายต้นใหญ่จะเรียกว่าหวาย
ห้าบาทสิบบาทนะฮะนี่ห้าบาทสิบบาท
ห้าบาทสิบบาทก็เอานะฮะ หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับใจมาขึ้นเหมือนเข้าเนาะ
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าของสวยๆงามๆหายากอ่ะมันก็จะต้องแบบหายากนิดนึงอ่ะก็เลยต้องอยู่ข้างบน
ไปดู ว่า ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเขาใช้ชีวิตกันอย่างไร
<laughs>
ชีวิตเราก็ต้องเอาให้รอดก่อนนะคะ
อาจารย์บอกว่าเราจะต้องมีน้ำ
คนละสามขวด
ขวดแรกสำหรับ
สำหรับเดินขึ้น
แล้วก็
ขวดที่สองสำหรับอยู่ด้านบน ขวดที่สามสำหรับเดินลงแต่ว่าปาไปสองขวดแล้วครับ
ความสูงจากระดับน้ำทะเลนะฮะเดี๋ยวนะครับเรามีแอปเออเราจะเช็คว่าตอนนี้สูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ ห้าร้อย เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดเจ็ดจากใช่ค่ะเราอยู่ตรงนี้
เป็นทุ่งหญ้า
อำเภอนาบอน แอปนี้นะครับแนะนำใครเดินป่า หรือขึ้นที่สูง Altimeter
ตอนเดินขึ้นมาพี่ก็บากทาง
เขาเอง
แต่ว่าไม่ได้ดูไม่ได้สังเกตเลยพี่ก็บากทางไว้ด้วยเนี่ยคือหลักของการเดินนี่ต้องดูกันว่าดูเส้นทางดูร่องทางว่าเขาเดินทางไหนกันบ้างอันนี้ดีหน่อยนะคะที่เป็นที่เป็นทางที่ไม่ไม่ลื่นไม่ได้ช่วงหน้าฝนก็ช่วงหน้าฝนเนี่ยการเดินเท้าเนี่ยต้องดูร่องเลยว่าเดินยังไงที่เราไม่ลื่นลงไป เราต้องหาทางไปด้วยคือมันต้องใช้สมองคิดต้องอะไรไปตลอดไม่ได้แบบเดินเดินแบบเออระเหยอะ
จำไว้นะเขต
ครับผม
ใช่
อีกหลายรอบไงเขตกว่าจะจบอ่ะ
ใช่เพราะนี่แค่ปีหนึ่งเองนะ
เดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะมีงานผมติดงานครับอาจารย์
ใช่ไหม
คุณยอดนู้นที่เราตามหามาทั้งวันนะครับ หม้อข้าวหม้อแกงลิงชนิดใหม่ของโลกอยู่ที่นี่นะฮะอาจารย์ผมได้มาแล้วหม้อข้าวหม้อแกงลิงต้นแรก
ที่ที่ทำให้ตัวเสือนครศรีเนี่ยแตกต่างไปจากชนิดอื่นๆนะคะก็คือจากปีกด้าน
กับข้าวเป็นอะไรบ้างคะอาจารย์
อันนี้มีไข่ครอบ
ไข่ครอบจากสงขลาสองคนนี้คือพร้อมกรีดยางแล้วนะฮะ
<laughs>